ลาบนกมันกระทาพี่น้อง มื้อนี้สิลาบ มื้อนี้มันลาบนกกระทากับข้าวแลงเด้ เบิ่งนายพรานลาบนกกระทาสองตัวครับ นี่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งกำลังลาบ เป็นตาแซ่บอยู่ ฟังเสียงลาบโลด โอ้ แซ่บบ่ห้วย
เขียงเขาใหญ่โพด
พอดีนั่นล่ะ บ่แม่นไก่น้อยเด้พี่น้อง นกกระทา <laughs> นกกระทาครับ เอาผักเอา มันสิแซ่บบ่ สิแซ่บคือนกขุมบ่ ลองเบิ่ง นี่คือลาบบ้านเฮา
ลาบสุก ลาบสุก
ลาบสุกครับผม อันนี้ต้ม ต้องเอาน้ำแข็งออกแล้วยังมาลาบ เพราะมันแข็งแฮง จั่งมากินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยเฮ็ดตอนปรุง เดี๋ยวมาเบิ่งตอนปรุงอยู่นะครับ จั่งมากินนำกัน กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มา เมื่อไหร่พ่อจะกลับมาหาน้องไนท์
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนนะครับผม
สวัสดีครับ
มื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ลาบนกกระทาครับผม นี่ครับผม ลาบนกกระทา
คักๆ มื้อนี้ สุดยอด หอมห่วย
ๆ หอมเป็นตาแซ่บอยู่ เอาแม่ลูกพี่ เอา เจ้า เอาแล้วก่อน ผู้จัดการ ชิมมันก่อนดูมันแซ่บบ่
โอ้ย
นายพรานเป็นผู้ปรุงครับผม นายพรานเฮ็ดแล้วเว้ย กินก่อนหมู่อิ่ม นั่งคุยโทรศัพท์เฉย
ธรรมดา
แสดงว่าแซ่บเติบอยู่ดอก
หลายอย่างหลายแนว
หลายแนว เป็นไง เป็นไงลูกพี่
หอมหอมหอม
หอมบ่ ลาบยามใดแซ่บแม่นเนาะ นกกระทา
แม่นๆๆ
คือนกขุมเนาะ คือลาบนกขุมเลยเนาะ เดี๋ยวกล้วยใส่เบิ่งเด้ โอ้ ก้านกล้วย
คักเลยเนาะ
ก้านกล้วยเนาะ
ก้านกล้วย
เดี๋ยวชิมมึงกันเด้อ
โอ้ คักเลยเนาะ คักคักคัก
ปาด
ผักน้องน้ำ
แซ่บ
ผัก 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 มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
บ่แม่น
FC แฟนคลับก็ได้
แต่เกิดมาก็บ่เคยกินจักเทื่อ ลาบนกกระทา
แม่น ข่อยหัวแต่ได้กินนี่ล่ะ
เฮาก็ได้กินอยู่ไต้หวันนี่ลูกพี่เนาะ
อยู่บ้านก็บ่เคยได้กินจักเทื่อ
เฮาก็ได้กินอยู่ไต้หวันเด้อพี่น้องเด้อ แต่เกิดมาบ่เคยกินจักเทื่อลาบนกกระทา
ครับ
เฮาก็ได้มากินอยู่ไต้หวันนี่ล่ะ แซ่บอยู่
มีฮอดใบบัวบกมา
มีใบบัวบก มีสะระแหน่ มีหลายแนว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
โอ้ แซ่บ น้าบ้านเฮ็ดแล้วกินแซ่บเด้อ
ผู้ท่านได้กินข้าวแลงก็เบิ่งแล้วก็หิวแล้วก็เฮ็ดกินเด้อ
โอ้โห ผมกินรสเบิดเลยติ นี่แซ่บจ้ะ
ได้
ฮะ
สี่ช้อน
มื้อนี้บ่ได้ไปซื้อผงชูรสใหม่ติ
55
บ่ ลาบนกแม่คือแซ่บแต่ว่า เดี๋ยวเอาลูกโดดใส่นำเด้อ
ว้าย
ฮะ
แพ้
กระเทียม เทียมใส่ลูกโดดใส่ไปเลย แซ่บตัว
มันมาใบบัวบกพี่น้องเอ้ย
มี ใบบวบตัวอันเอียงกว่า ผักนอก ผักนอก
ผักนอกบ้านเฮาแม่ อลังการงานสร้างเลย
มา เฮาก็มีเด้อพี่น้อง
กินยำๆ เด้นี่ กินยำๆ
พี่น้อง ผักนอก อันนี้สะระแหน่ ใส่ไปเลย
ครับครับครับ
ปาด บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้ลาบนกกระทา เอามา ผมก็มากินอยู่ไต้หวันนี่ละ
ครับบ้าน
แต่ว่าลาบนกขุมเคยกินอยู่ แต่ว่าลาบนกกระทาบ่เคยกิน
ใส่กะหล่ำเนาะ
ปาด แซ่บ มันๆ
คุยคำนี้ไง อลังการเลย
นกกระทาเลี้ยงเพิ่นบ่เนาะ นกกระทาไข่
เฮ็ดจังซี่
บ่ถามมาคุยป่ะ
อีเอาลงแม่ควายนอน
ยังก็ลูกเขยมาคุย บ่ถามมักใบ
มีท่านกล่อม มีท่านกล่อม
นี่พี่น้อง
เอา มา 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 อู้ คักคักคัก กัน
บาด มันแซ่บ
แซ่บอีหลี
อีหลี แซ่บพี่น้องครับ บาด ลาบนกไหม
ดูดฮอดมือวะ
หูเสือผู้ใดเอาไป เอาบ่
โอ้ แซ่บอีหลี อิหยัง
หูเสือ
บ่ บ่ ลูกพี่เลาสิเล่นมุก <laughs> หูหยังลูกพี่ หูบ่เห็น
หูบ่เห็น หูเสีย
หูสอง ต้องให้ผู้จัดการไปเก็บ เลาสิว่าหูบ่เห็น
หูเสีย
บ่ หัวหน้าผากออกมาจากอัน
สิเล่นมุกก็บ่บอกกัน มาแล้วเว้ย อยู่ไส เอามาอยู่ดิ เอ้า พี่เด้ เอ้า นี่แหมพี่ มีอยู่
เป็นหยัง
ฮะ ปาด นี่ยาเฮาอยู่ในหม้อบักหลาย มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ลาบนกกะทาครับผม แซ่บอยู่ แซ่บ แซ่บอีหลี อยู่แลนำกันครับผม วันหยุดเสาร์ แซ่บ
เก็บเข้ม
แซ่บบ่
เอาบัดนี้ให้ผู้เดียวได้บ่ สิไปแล้วบัดนี้
สิไปไส
สิไปกินเบียร์จ้ะ
สิไป โอ้ย
เอา ทำนี่ละ
การไปแล้ว มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินลาบนกกระทานำกันครับผม เอากระทากินอยู่ไต้หวัน แต่ว่านกกระทามาจากบ้านเฮาพุ้นล่ะ ซื้อเพิ่น บ่ได้ไปหา บ่มี อยู่พี้บ่มี จักมีบ่มีดอก บ่ฮู้จัก อยู่พี้บ่ได้ไปหา บ่ได้ซื้อเพิ่น ซื้อไปหลอนไทยเพิ่น แต่ว่านกขุมเคยเห็นอยู่ นกขุมอยู่ไต้หวันเคยเห็นอยู่ นกขุมอือบ้านเฮา นกกระทาบ่เคยเห็น เห็นนกขุมอือ นกตูมมีอยู่ อยู่ไต้หวัน ไต้หวันเฮา แต่ว่าก็บ่ได้จับเอา บ่ก็เอาอย่างเขาจับ แบบตำรวจจับ มาเด้อ โอ้ อันนี้เที่ยแรก ครั้งแรกในชีวิตเลยที่กินลาบนกกระทาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านเฮาบ่เคยได้กินจักเทื่อ หายากเนาะ เจ้าซุมื้อมันก็หาบ่ยากดอก มันเป็นนกกระทาเขาเลี้ยง นกกระทาเลี้ยง โอ้ แซ่บ พี่น้องเด้อ มัน รสชาติหอม มัน แบบเป็นรสชาตินก คือกันกับลาบนกเขา เอ้ย ลาบนกเขาผมเคยกินอยู่ คือลาบนกเขา ลาบนกขุมจังซี่แหม แม่น ถึงว่าสิแช่แข็งมาก็ซ่าง แต่ว่ารสชาติก็ได้คือเก่าครับผม ได้คือกันกับนกสดๆเลย รสชาติยังคือเก่าอยู่ ถึงว่าสิแช่แข็งไว้ เฮาไปซื้อก็เพิ่นก็แช่ไว้ในตู้เย็น แต่ว่าคันมาลาบก็รสชาติก็คือนกสดเลย แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ครับ คุ้มค่า มาพี่น้องเด้อ แค่มันไม่รู้นิ้ว เข้าไป มาพี่น้องเด้อ ลาบนกกระทา ลาบนกกระทา โอ้ แซ่บ ทีมงานอิ่มหมดแล้ว ยังแต่ผมผู้เดียว แซ่บแฮงคัก โอ้ แซ่บอีหลี บ่ได้เว้าเล่น แซ่บเด้อพี่น้องแซ่บเด้อ เพราะว่าเราเฮ็ด รสชาติ คือบ้านเรา เป็น รสชาติบ้านเราใส่ข้าวคั่วของเราเข้าไปใส่ เครื่องปรุงบ้านเราเข้าไป ว้า มันอยู่กับคำเว้าเราเนาะ <coughs> เฮ็ดแซ่บก็แซ่บบ่แม่นว่ามันอยู่กับอั่น เราเว้าเอาเอง <coughs> ว่า ลาบนกบ้านเราก็ เราเว้าเอาเองว่าเป็นลาบนกบ้านเรา มาอยู่พี้ก็ช่าง แซ่บคือเก่าพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บอีหลีครับ โอ้ ผม บ่ได้ตั๋วเดะแซ่บอีหลี คุยคำใหญ่เลย นายพรานฟักแบบว่าหมู่นี้เลย ครับ มัน นุ่ม เนื้อนกกับ กระดูกเป็นเดียวกัน มันว่าจั่งใดวะ ธรรมดามันต้อง มันสิ ยำแต่กระดูกแหน่จักหน่อยเนาะอันนี้บ่ถูกเลย แซ่บ มันเป็นเนื้อล้วนๆ เนาะเนื้อนกล้วนๆเลย หอม เป็น บรรยายบ่ถูกพี่น้อง สรุปแล้วคือว่าแซ่บแรงครับแซ่บครับผมหอม นัว หอมนัวแซ่บ เนาะ อี หอมเลย เนาะ
กินอย่างเสีย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อยู่ด้านกันครับผม จับนกตา นกกระเพาะ ป๊าดแซ่บ เกิดมาก็บ่เคยกิน ผมบ่เคยอยู่จังหวัดใด แต่อยู่บ้านเราแต่อยู่เมืองไทยก็บ่เคยกินนะครับ ลาบนกกะทา แต่ว่าเคยกินอยู่ลาบนกขุมเคยกินอยู่ มันก็แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินนำกันครับผม บัดนี้อิ่มแล้วพี่น้อง
จั่งสิตื่นแบบสบายใจ
มากินนำกันเด้อพี่น้องนั่นอิ่มแล้วผมบัด วันนี้ก็อิ่มแล้วเด้อพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วครับผม วันนี้ก็ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชม อีสานเปิ่นเวิ่นเฮาขอบคุณหลายๆ คลิปหน้า จั่งพ้อกันใหม่ สิมี คลิปอิหยังก็ จั่งท่าเบิ่งคลิปต่อไปเนาะครับเนาะสิกินหยัง ขอขอบคุณพ่อพี่น้องที่ ติดตามกดติดตาม กดไลก์ พี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็ สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งถ้าติดตาม คลิปหน้าเด้อครับผม สวัสดีครับ